จากนักร้องที่ทุกคนดูถูกบ้าน 52 ล้านใบเตยหลังแต่งดีเจแมนเรียกได้ว่าหากพูดถึงชื่อนักร้องสาวมากความสามารถสักคนนั้น หลายคนต้องนึกถึงเธอคนนี้สำหรับใบเตยอาสยาม ที่เธอนั้นโด่งดังเป็นพลุแตกใน MV เพลงแน่นอก และเพลงอื่นๆที่ผ่านมาและปัจจุบันเธอก็กลายเป็นคุณแม่ไปแล้วค่ะใบเตยสุธีวันที่หลังจากวิวาหรูกับแฟนหนุ่มอย่างดีเจแมนพัฒนพลไปทั้งคู่ก็ได้กลายเป็นคุณพ่อคุณแม่ป้ายแดงต้อนรับลูกสาวน้องเวทมนต์สมาชิกใหม่ของครอบครัวอย่างเป็นทางการ ซึ่งบรรยากาศในครอบครัวก็อบอุ่นสุดๆ และเต็มไปด้วยเหล่าคนบันเทิงที่มาร่วมแสดงความยินดีอีกมากมาย ซึ่งก่อนหน้านี้ทั้งคู่ก็ได้ซื้อบ้านหลังใหม่ไว้เป็นของขวัญให้กับน้องเวทมนต์หรือเด็กหญิงดังต้องมนตรากุลชร บุตรสาวคนแรก ซึ่งวันนี้เราจะพาชมพื้นที่ต่างๆในบ้านทุกมุมด้วย ซึ่งต้องบอกเลยว่าบ้านหลังใหญ่นี้มีมูลค่ากว่า 52 ล้านบาทเลยทีเดียว โดยตัวอาคารเป็นบ้านเดี่ยว 2 ชั้น ขนาดพื้นที่ 130 ตารางวา เมื่อเปิดประตูรั้วเข้ามาก็จะเจอกับสวนหน้าบ้าน พร้อมน้ำพุ มุมโปรดดีเจแมนใช้นั่งเล่นประจำ และสามารถมองเห็นได้จากภายในบ้าน ที่ตกแต่งไว้เรียบหรู เน้นสีทอง เมื่อกระทบกับแสงไฟ ยิ่งทำให้บรรยากาศอบอุ่นแถมดูดีไปในตัว โดยชั้นล่างของบ้านประกอบไปด้วยห้องโถง ทางเดินเข้าบ้านถัดเข้ามาเป็นห้องนั่งเล่นเพดานสูงบรรยากาศปลอดโปร่งและเย็นสบาย ผนังด้านข้างตกแต่งด้วยหิน เพิ่มพลังหรือเขียวเหนียวซับ สีมงคลประจำวันจันทร์วันเกิดของดีเจแมน นอกจากนี้ก็มีห้องนั่งเล่นที่เชื่อม 3 พื้นที่ คือห้องนั่งเล่นวิวสวนข้างบ้าน ห้องกินข้าวและห้องครัวฝรั่ง รวมไว้ในพื้นที่เดียวกัน ส่วนครัวไทยสร้างแยกออกไปต่างหากอีกหนึ่งห้องด้วย ซึ่งใบเตยและดีเจแมนนั้นได้ให้เหตุผลที่ตัดสินใจซื้อบ้านหลังนี้ เพราะให้อาจารย์ที่เชี่ยวชาญในศาสตร์ที่ช่วยดูฮวงจุ้ยมาแล้ว อีกทั้งยังมีฟังก์ชันที่เอื้ออำนวยต่อผู้สูงอายุด้วย